มาลุ้นกันว่ามันเป็นอะไร
กัน
มามาดันทันดันดันทัน
ดูสิลูกจะต้องกล้าเป็นคนร้องก่อนแน่เลย
อืม
Okay.
เอาเพลง
ลองเป็นไหมเนี่ย
ร้องเป็น ลูกเอาเป็นเพลงนี้ก่อนเลย
เพลงอะไรอ่ะ
ถ้า เธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ แถวเลิกบ่ใจ
แกะยังไงเนี่ย
ไม่อยากแกะ พ่อเขาไม่ได้แกะยัง
เอ๊ะ
ไม่ได้แกะ
มันติดอะไรเนี่ย
สติ๊กเกอร์ลูกแกะไม่ออกเลยเทปอ่ะ
เทป
แกะแกะ แกะได้แล้ว
เนี่ย
มาลุ้นกันได้มาลุ้นอีกครั้งนะคะ
มามาได้
เดี๋ยวลูกจะช่วยพ่อเอาอันนี้ออกนะ
เดี๋ยวแกะเทปออกก่อนมันแกะไม่ได้วะ
พ่อเขาบอกไม่ได้แกะตรงนี้ นี่มันแกะอ่ะ
เนี่ยอันนี้ด้วยอันนี้
โอ้แกะ
พันดีมากเลยเนี่ย
นี่นี่นี่
ห่อมาดีมากเลยของเนี่ย
ถ่ายมาเร็วมาก
อุ้ยสามวัน
ใช่
นี่รอบหนึ่ง
แค่สองวันเองนี่
ของพ่อ
แค่สองวันพ่อ อุ้ยติดเกอร์ออกเลย
เป็นไงเนี่ย
เขาเปิดทางไหนอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาลุ้น <laughs> ยังไม่ได้ลุ้นมาลุ้นกันอีกครั้งปิดคลิปปิดคลิปยังเปิดคลิปต่อก่อน มาลุ้นกันค่ะ ลุ้นกัน วันนี้พ่อจะได้ร้องเพลงไหม ชิมโบ ชิมโบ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  วัดคีไพคี โอ้ย
มาแล้วมาแล้วว้าวว้าวมาแล้วอ๋อยังติดอะไรอีก
เขาต้องกลับหน้ามันแบบนี้เขาต้องดึงออกจากทางนี้
นี่แค่นี้เฮ้ย
ใช่
แล้วก็ดึงนี้
ใช่
ทันดรันดันดรันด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 ันอ่ะ
มันมีโฟมด้วยอ่ะ <laughs>
ไปดิ ว้าวว้าวว้าวดัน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 
อู้สีทองอะพ่อ
ลอง
นี่ค่ะทุกคนนี่ หูทองมาก
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อะไรมีอะไร
มันยอดมาก
นี่ นี่ทองมากเลยพ่อ
อืมอืม
แล้วก็มี
บอกนู่นบอกนู่นบอกของนู่น
อันนี้นะคะ มีอันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ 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 แล้วก็อันนี้ค่ะ
โฟมอะไร
แล้วก็อันนี้ค่ะมีเยอะมาก
ว้า ดูโฟมพอ ผมไม้มันนะ
นี่ไง
อืม
เป็นชัดๆเลยพ่อดูนี่
โอเค
นี่ค่ะทุกคน
ทรันทรันทันทันทัน
พ่อเดี๋ยวลูกช่วยเอาดึง ลูกช่วยดึงดึงดึง
ว้าววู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 
บุงดิบุงดิบุงดิ
วางนี่ มี กี่อย่างวะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกหนึ่ง
แกะอันนี้ก่อนดีกว่าพ่อ
อันนั้นไม่สังเกต
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะพ่อ ทำไมต้องแกะอ่ะพ่อ
อืม
พ่อต้องแกะด้วย
อืมแกะดิ
พ่อไม่ดูแกะวะช่วยลูกแกะหน่อย อ๋อเขาแกะอย่างนี้ แกะไม่ออกเอาช่วยแกะ
มันก็ดูอย่างนี้เห็นแล้วเนี่ย
ไม่เขาต้องแกะด้วย แกะเลย มาลุ้นกันว่ามัน ใหญ่ขนาดไหน นี่หล่นนี่หล่น อันนี้อ้าวไม่แกะแล้ว ออกมาแล้ว
เนี่ย
ฮัลโหล
รัน
ฮัลโหลฮัลโหล
เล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 
ลองเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เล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 
ฮัลโหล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 
โอเค นี่นะปิดคลิป